นักพนันคนนี้มักใส่แว่นก่อนเริ่มเล่นทุกครั้ง เพราะในขาแว่นมีหูฟังซ่อนอยู่ และมีกล้องเชื่อมต่อกับภาพในห้องพนันทำให้เขารู้ไพ่ของคู่แข่งทั้ง 3 ผ่านผู้ช่วยที่คอยส่งข้อมูลจากจอมอนิเตอร์ ด้วยวิธีนี้เขาจึงโกยเงินได้ทุกครั้งที่เล่น แต่วันนี้คู่แข่งหัวเสียตั้งแต่แพ้เกมแรก ก่อนเริ่มเกมที่ 2 เขาจึงขอให้เปลี่ยนลำดับการแจกไพ่ใหม่ทั้งหมด แต่กล้องแอบถ่ายยังคงทำงาน เขายังรู้ไพ่ทุกคนและชนะอีกครั้ง คู่แข่งเริ่มเดือดคิดว่าเขาต้องโกงแน่ๆ จู่ๆมีคนในวงพูดยั่วว่าแพ้แล้วทำใจไม่ได้หรือไง ชายคนนั้นโมโหแล้วเขาก็สาดน้ำใส่แฟนสาว พร้อมสั่งให้ลูกน้องพาเธอออกไป แต่น้ำดันกระเด็นใส่นักพนันด้วย เขาจึงถอดแว่นออกเพื่อเช็ดแว่นตา คู่แข่งยอมแพ้แล้วจ่ายเงิน1 ล้านดอลลาร์ ขณะเดียวกันผู้ช่วยที่อยู่หลังกล้องเห็นเงินกองโตเผลอเฮลั่นออกมา เสียงดังจากหูฟังของแว่นทำให้คู่แข่งได้ยินทันที และจับได้ว่าเขาโกง เขาโกรธจัดพุ่งเข้ามาทำร้ายร่างกายนักพนัน แผนโกงที่วางไว้อย่างแนบเนียน พังไม่เป็นท่า และสุดท้ายจบลงด้วยการเข้าคุกอย่างสาสม